เลย มันไปไหนไม่ได้เลยนะเนาะเลย มันไปไหนไม่ได้เลยนะเนาะ
ไป แล้วก็ออกมา แล้วก็ม้วน
แต่งูนี่มันกินหนูนะ
มันกินหนู
งูอะไรนะงูเขียวพระอินทร์ใช่ไหม
พระอินทร์
ใช่จริงเขาบอกว่าใครมีงูนี่ในบ้านนี่โชคดีนะ
แต่เผอิญมันมาอยู่
มันมัดไว้อะ หางมันมัดไว้อะแม่
มันคงเจ็บอะแอล
<laughs> แอลเห็นก็ไม่บอกนะเนี่ย
มันกินอะไรเข้าไปแล้วไปติดไหมลุง
ไป แล้วก็ออกมา แล้วก็ม้วน
แต่งูนี่มันกินหนูนะ
มันกินหนู
งูอะไรนะงูเขียวพระอินทร์ใช่ไหม
พระอินทร์
ใช่จริงเขาบอกว่าใครมีงูนี่ในบ้านนี่โชคดีนะ
แต่เผอิญมันมาอยู่
มันมัดไว้อะ หางมันมัดไว้อะแม่
มันคงเจ็บอะแอล
<laughs> แอลเห็นก็ไม่บอกนะเนี่ย
มันกินอะไรเข้าไปแล้วไปติดไหมลุง
มันโตใส่ประตูนั่นแหละ
นั่น
โอเคลูกไปกลับไปป่าเขาลำเนาไพร
มันกินอะไรกับแหว
กินอะไรตัวใหญ่มากเลยอะ
ไม่ได้กินอะไรนะ
แล้วหรือว่ามันท้องป่อง
อะไรมันตัวนี้
กินเขียดหรือเปล่า กินเขียดไหม
แผลไหมลุง
ไม่มันอาจจะติด มันอาจจะติดเหรอ
ตัวจิ้งจกหรือเปล่าเนี่ย
มันคงกินแล้วมันออกไม่ได้
ออกไม่ได้เลยเหรอโอ้โหออกไม่ได้ด้วย
จิ้งจกมันอยู่ในเนี้ย
อ๋อมันเข้าไปกินจิ้งจกใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่น่าเลยเนาะ
โอเค
เนี่ยยังดิ้นอยู่เลย
โอ้ยจริงเหรอลุง
จริงเหรอลุง
เอา
อ๋อมันยังวิ่งเลยจ้ะ
ใหญ่ใหญ่
จริงเหรอลุง
แล้วเราสามารถเอาออก
จิ้งจกอยู่ไหนอะ
นี่ในท้องมันเนี่ย
อ๋อเหรอ
ท้องป่องมากเลย
รีบวิ่ง
แกเลยไปติดอยู่ในประตูบ้านเลยนะ
ท้องป่องมาก
มันจะเป็นจิ้งจก
มันโตใส่ประตูนั่นแหละ
นั่น
โอเคลูกไปกลับไปป่าเขาลำเนาไพร
มันกินอะไรกับแหว
กินอะไรตัวใหญ่มากเลยอะ
ไม่ได้กินอะไรนะ
แล้วหรือว่ามันท้องป่อง
อะไรมันตัวนี้
กินเขียดหรือเปล่า กินเขียดไหม
แผลไหมลุง
ไม่มันอาจจะติด มันอาจจะติดเหรอ
ตัวจิ้งจกหรือเปล่าเนี่ย
มันคงกินแล้วมันออกไม่ได้
ออกไม่ได้เลยเหรอโอ้โหออกไม่ได้ด้วย
ลุงมาทางนี้หน่อย
จิ้งจกมันอยู่ในเนี้ย
อ๋อมันเข้าไปกินจิ้งจกใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่น่าเลยเนาะ
โอเค
เนี่ยยังดิ้นอยู่เลย
โอ้ยจริงเหรอลุง
จริงเหรอลุง
เอา
อ๋อมันยังวิ่งเลยจ้ะ
ใหญ่ใหญ่
จริงเหรอลุง
แล้วเราสามารถเอาออก
จิ้งจกอยู่ไหนอะ
นี่ในท้องมันเนี่ย
อ๋อเหรอ
ท้องป่องมากเลย
รีบวิ่ง
แกเลยไปติดอยู่ในประตูบ้านเลยนะ
ท้องป่องมาก
มันจะเป็นจิ้งจก
เฮ้ยน่ากลัวมากเลย
เดี๋ยวกลับมา
เฮ้ยลุงเอ้ย
ออกได้มันคงรอย่อ
ตัวใหญ่มากเลยลุง น่ากลัวเว้ยอันนี้คืองูเขียวพระอินทร์
เท่าไหร่หรอก
นะ
ไม่ตอนเขาเป็นเอียงหัว
เอียง
พอเอียงปั๊บ
มันเอียง
ไปเจอคืนกลับมันออกไม่ได้เลยถอยหลังไม่ได้
แล้วลุงบอกจิ้งจกยังวิ่งอยู่ในท้องเลย
จิ้งจก
เนี่ยดิ้นอยู่เนี่ย
ว้ายขนาดนั้นเลยลุง
ตัวมันป่องๆอ่ะลูก
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ย
อลินกล้าจับไหม
อย
อยากลองจับ
เอาไหมลิน
เอาไหม
จับไหม
เอาไหม
ลุงก็จับหัวอยู่ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยน่ากลัวมากเลย
เดี๋ยวกลับมา
เฮ้ยลุงเอ้ย
กว่าจะออกได้มันคงรอ
ตัวใหญ่มากเลยลุงน่ากลัวเว้ยอันนี้คืองูเขียวพระอินทร์
ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
นะ
ไม่ตอนเขาเป็นเอียงหัว
เอียง
พอเอียงปั๊บ
มันเอียง
ไปเจอคืนกลับมันออกไม่ได้เลยถอยหลังไม่ได้
แล้วลุงบอกจิ้งจกยังวิ่งอยู่ในท้องเลยเหรอ
จิ้งจกนี่
เนี่ยดิ้นอยู่เนี่ย
ว้ายขนาดนั้นเลยลุง
ตัวมันป่องๆอ่ะลูก
เนี่ย
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
อลิน
เนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ย
อลินกล้าจับไหม
วิยา
อยากลองจับ
เอาไหมลิน
เอาไหม
จับไหม
เอาไหม
ลุงก็จับหัวอยู่ไม่เป็นไรหรอก